นะดีนะดีนะ โอ้ยอุ้ย โดนเลยเจ็บไหมน่ะ อ่ะยังไม่เข็ด ดีดจริงนะจะดีดหูเลยนะถ้าจะกระโดด ติดพุงอะไรมัน
มันทำให้เปรนยิ้มกันนะ อ่ะ
มาดีเลยนะ
ในโดดดิในโดดดิ
อุ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ดีดหูเลยดีดพุงเลยถ้ามันดื้อ
อ่ะในโดดดิโดด
เนี่ยโดดดิ เจ็บแล้วมั้งดีดเยอะเคย <laughs> เจ็บเจ็บเหรอ แค่นี้เอง โอ้ มากระโดดไปดิ โอ้โอ้โอ้
เลือดไหลวะ
ถลอกไม่ไหล กัดเจ็บไปเจ็บมากด้วย มันดื้อขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นี่มานี่มากระโดดมากระโดดมาเลย
มันน่าจะมีถุงใส่มาให้มันเป็นรอย
มันเจ็บนะเว้ย
ใครสอนมันท่านี้
มันเจ็บนะมันเจ็บนะ
ใครสอนมันทิพท่านี้
ไม่รู้มันกระโดดมันชอบกระโดดไอตัวเนี้ยมันกระโดด อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก็ข่วนกลับเลยมันเคยเห็นข่วนกลับไหม มานี่มามานี่มามานี่มา มานี่มา นี่ มานี่มา โอ้ ไปหากล้องเลยไปน่ะน่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยนู่นไปเลยกระโดดใส่กล้องนี่นี่ ชูก้ามา อันนี้ชูก้า
ยิบยิบ
<laughs> ชูก้ามา มา เหนื่อยแล้วมั้งน่ะกระโดดเยอะเห็นไหม สักพักก็นอน มันดู มาดิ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 ขวนมาดิขวนกลับ มาดิขวนกลับเลยนะเอาดิ ไปแล้วไปแล้วอเล็กอย่าให้มันออก
ก็นอน หลับ
เอา
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มันกระโดดอยู่มันดี
พี่สุนสวัสดีครับ
ดีครับน้อง
ดีครับ
โอ้ทำไมมานอนไวจังอะ
พี่เข้าเวรคืนนี้ใช่
เขาเวน
นี่มันร้องด้วยอ่ะเห็นไหม
กลัวเลยเล็กไม่ไปนั่งกับน้องอ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำให้มันแบบมันสมราคาบอกเลยไง
เห็นปะเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
เล่นเหนื่อยแล้ว มันไล่กัดทั่วเลยแล้วเมื่อกี้
มาดูพี่ศูนย์